สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สมองสุบอน
กำลังสีหวานบักแตง
ให้กำลังสีดวันมักแตงพี่น้อง
สู้สร้างกิน
สบายดี เอฟ ซี ใหม่เอฟซีเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนสาวจ่อยพี่น้อง
ข้าวเคยเฮ็ดให้มา
มาเบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เจ๊เกาเหลาบ่อยู่พี่น้องอย่าว่าเอาดัง จะผู้ใดมาหลักกอดสาวจ่อยอยู่นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลย
มันเป็น
พี่น้อง
นี่ก็
เมียบ่อยู่เลยจอบร้อยมาพี่น้องเลย คันเมียมานั่นบ่เห็น มาแล้ว จักแม่นพี่ช่างบ่ได้หันหน้าหันตาจะผู้ใดเลย
ตอนนี้พี่น้อง
โอ้ปิดหน้าอีกโจรได้พี่น้อง
เปิดหน้าตาพี่น้องบอกว่า
เปิดได้ มาเปิดได้ยันเมียเห็น
<laughs>
ก็ยันเมีย
ไปเตะกันแล้วพี่น้อง
เว้ยเจ้าจ่อยเปิดเผยเด้อบ่บ่เปิดหน้าแต่ว่าเจ้าจ่อยเปิดเผย
ไปเองจ้าไม่เป็นไรค่ะ
อ่าไม่เป็นไรดอกค่ะ
อาจะก็เอาแตงมาให้เห็นร้านกิน
ว่าซั่น อ่า
ลงมาเพิ่นแล้วไปย่อจอย
แต่หมักเรียบเนี่ยจะไปใส่เนาะโพดเนาะ
มาเดียวยังหามหนึ่ง
โพด บ่แม่นลอยบ่
ไปสกินเบิร์ดเลย
ฮะ
เมียบ่อยู่แล้วลอยมาบ่จัง
เออร้อย
ใส่ลอยมาหรือมั้ง
เมียเมื่อผัวลอยมาพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดกระบาเฮ็ดกระบาก็เสี่ยวข่อยทั้งนั้นบ่ฮู้จักฮู้ขี้ฮู้ดากยังผัวลอยมาทางนี้
มันมี
อืม
มาหาเมียหน่อย
แบบว่า
<laughs> มาลอยมาหาเมียน้อยเสยเลย
ไปตายพี่น้องบอกเลยกลัวโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้
ยานเมียโง่
เดี๋ยวเมียฮู้อีก
ยานเมียโง่
จะติดโควิดวะ
อย่าติดโควิด
โอ้ยมาไก่ขอได้เลยนะ
อย่าคิด อย่าติดโควิดนะจ้าจ่อยพอมีคนมากักตัวใกล้กันเจ้าจ่อย
โอ้ อยู่ไกลแค่
อ้าวมันอยู่ไกลเลยพี่น้องพี่น้องเนาะมันอยู่ไกลเออ
อืม อยู่ไกลกันเติบเนาะ
โรงเรียนมปลายพี่น้อง
อืม
ไกลเติบ
อยู่คนละภาค
อยู่ข้างเฮือนเจ้าจ่อย
อยู่คนละภาคทางเนาะ
อย่าติดโควิด
เพื่อพักทางพี่น้อง
อันนี้ได้วะพี่อ้ายเฮานี่การกอดสาวจ่อยผจกแต่ธงสาวจ่อย
อืม นั่นแหละ
จนหน่อยเงินสาวจ่อยสิเสียเด้อเฮ้อเพิ่นบ่ฮีดสิบ
อืม
อืม
เฮ้อบัดนี้ สู้บ่โทรมาบัดนี้พี่อ้ายสิหายเลยเนาะ
โทษเลยพี่น้อง
อืมมาแล้วมีแต่อยากกอดเนาะ เอากำไรโลด
ครับ ใครว่าก่อนจงหันจกหนีได้จ้า ไปจกในอื่นนะพี่น้องได้
<laughs> จกขันจกนี่
แม่น
แม่นสิจกทางใดดอกจกแต่กระเป๋า
ร้อยร้อย ร้อยเมียมาพี่น้อง
เมียเมียเมียเพ้อยังเจอกัน
แม่น ป้าสู้ขึ้นมา ป้าสู้ขึ้นมา
สร้างก็เริ่มเฮ็ดแล้วพี่น้อง
มาเนี่ย
โอ้เพิ่นมาคุมงานเลยค่ะ
อืม
เพิ่นมาตรวจงาน
ที่อยู่ที่จ่อยนะ
มาก็ได้เรื่อง
เดี๋ยวก็น่าทำนาน มันก็จับ
เอาบริกินก็มา
แล้วหนาก็ไปแล้ว
โอ้ยเพิ่นมาอันไหนอีก มาสั่งสร้างว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ฮะ เพิ่นสิจอบลอยสิว่าสิได้มาเข้าอยู่ดอก
เออไปเห็นแล้วมา ร้อยมาซะจ่อยนี่
พอได้เข้าห้องน้ำเนาะ
อืม
อันนี้ใกล้แท้เนาะบ่งงเพื่อนนี่มันก็บ่ได้มาอีก
เออ
ก็บ่ต่ำเนาะสูงเติบอยู่เนาะ
เรื่องโหลดที่มือ ก็ มาละมาแปลง
โอ้ยหาถาพี่น้อง
แต่เจ๊ก็เรา
ถาดิ ถาเจก็ลาวเฮาสิเฮ็ดหวานหมักแตง
สู้สร้างกินยังบ่มา
ต้ม ปานน่ะว่า กำลังอันนี้อันนี้กำลังสิต้มน้ำตาล
เฮ้ยแต่นะ คุย
ข้าวสังคู่เฮาก็กวนแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
นี่
ตั้งของเทียน
รอแต่มักแตงพี่น้องเอ้ย
มาว่า มา นะ ลงในนี่ เจ้าได้ได้
เสาหมู หมูเสา
เอาแบบ เอาแบบอันนั้นโลด
ใช้แรงนะนี่เสานี่ ข้าวโบราณเขาใส่เสานั่น
แม่นของเฮายังบ่มีเสา
ของเฮายังบ่มี
ข้าวโบราณเขาใส่เสานั่น
ของเฮาจะมีสาวเนาะ อืม
แต่เขาเขาคิดสมัยใหม่
มาใหม่วะ
เขาเรียกให้มันขัดกัน
โอ้ยจะได้ทงยางเก่าได้แต่
ยังสิเทคานอีกติเฮ้ยอันนี้
มีได้นี่คาดเทิงนี่
รถเขา
เออ
คุณกระทั่งจะ
คาด
ก็สิสูงเติบเด้นี่เนาะ
เออทางเป่าเนาะ
นี่หูเสาเลยนะ
อืมๆ
แรงบอกบอก
เอาเอาติ้มอีผ้าเลย
ต้องมันลูกเข้าน้ำหานาเนาะ
มันจะลื
มามาเป็นขาเนาะน้ำ
ก็อันนี้เละบ่เพิ่มเมื่อน่ะ
สองกันแล้วห้องไปเบิ่งก็
ไปเบิ่งก็ในเฮือนอยู่บ้านนะอยู่หน้าหน้านะน้าแบบ
น้ำ แบบเขาใส่ บดเอาบด
โอ้ยเพิ่นอยากแทกอีกบอกเพิ่นดีกว่า
แทงรถ
ผมยอมถามสร้างเพิ่นแทกเองอีก ก็บ่น้อยเนาะก็พอดีเฮาอะใหญ่หลายก็นั่น
ต้องไม่ปลายต้องไม่ปลายเป็นต้องไม่ปลาย อยู่ก็มาทราบรามสิบเส้น
พอดีงามตักออก
ตัวนอนเลยว่ะเป็นแม่นั่นเนาะ
หัว ถิ่มแฮงเลยได้มาถีบทับตีนเฮานี่ก็หัว อะโก้ยเลย
ตาย
น้ำตาลลง
ไม่มีให้คนน้ำตาลพี่น้อง
กินหวานแตก น้ำตาลลง
ต้มน้ำตาลนะ
จอย
ฮะ
เอาไปเมียนแล้วกูเนี่ยห้ามเมียนห้องพระอะไรมันเนี่ย
เนี่ย
มักหวานอยู่บ่
ฮะ
มันตู้เย็นนี่
เอาลงโลนะเป็นโลเลยแหละ
ธรรมดา
ใครบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่อันว่าอันอะไร
แม่ขลุ่นก็ไม่กระด้าม แม่กระด้ามซาจ่อย
ลอง
ลองบ่มีบ่ ลองตักหวาน พอดีเลยนะเนาะ
กินหวานวันนี้สิได้กินหวานอยู่เฮือนสดจ่อยพี่น้อง
ยอมขลุ่น
มื้อนี้ สิเอาเอาเอาเฮ็ดหรือว่าเอาเพิ่นสิตกก็บ่ฮู้ เฮ็ดปวกก็ออกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นได้อยู่ คือคือฝนสิตกเนาะ
ฮ้อนอากาศฮ้อนมัน
แดดก็คือว่าบ่เกินเท่าใดแต่ว่าเอาเอา
เอาเฮ็ดนี่ อากาศฮ้อนมานี่ เอาเงินคงเนาะ กงให้มันเย็นเอากะทิลงนะเฮ้ย
ปงบ่บัด
ลงแล้ว
ว่าอย่าไปไกลเราหลายคือบ่ไหวพุ่น
นี่ไว้
เราควงมาหาห้อย งานเขาแล้วเจ้า
น้ำฮ้อนลวกบ่
อืม เรานอน
มาย่อมขับไปนอนในอีกง่าย
อืมยายก็ได้ห้องน้ำโลด
อยากเบิ่งสร้างบ่
บ่ได้ว่าแต่นั่งเผาจนนอนเผา นอนเบิ่งนอนแย่งอยู่ ยายก็ไม่ธรรมดาเด้อ เราดีใจแห้ง อ้าวเกาะไปเกาะมาเบิดจ่อยบ่บัดนี้ <laughs> เริ่มเริ่มลงมือแล้วบัด ผู้หนึ่งขางหนึ่งค่อยคราวเดียวก็แล้วแล้วเนาะบัด
เผื่อได้กินหวานจังว่าอยากแล้ว
<laughs> ก็บ่ได้ฝากยกอีกเทื่อหนึ่ง
ยังถาแต่บักแตงแต่ละนะ
มันว่าหาเฮ็ด ว่าหาเฮ็ด หาเฮ็ดไปหลับ
โอ้ย
เยื่องเฮ็ด
มาเรื่อง
เบิดแล้วบ่บักแตงเลยเหรอ
จะพา
เมื่อย
เฮ็ดแล้ว
เมื่อยย่างเมื่อยย่างเลาะแล้วมานั่งจู้จีกันชวนกันไปหาเห็ดแล้วพี่น้องไปหาเห็ดหรือไปหา
ไปเต้เอา
ใส่
ปลาสามวะ
ฮะ
ไปปลาสาม
เนาะจางกันใหญ่แล้วตาก็จะเป็นไง
ใส่ตัวสะกดให้ถือเฮ็ดฮือ <laughs> เฮ็ดฮือหยังก็บ่ฮู้
หาเฮ็ด หาเห็ด
หาเห็ดยัง เคยมากนะ
ส่วนกันไปหาเฮ็ดอะพี่น้อง
หาเห็ดโต่งบ่
เนี่ยไปหาเห็ดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
หาเห็ดลายกว่า
จะไปหาเห็ดโต่งนะ
เออเพิ่นสิไปหาเฮ็ดโต่งช่วยกันนั่นแหละ <laughs> โต่งโต่งโต่งบนเพบ่จะได้ไปเฮ็ดช่วยกันน่ะ
เป็นปลาโต่งนะเว้ย น้องซ้ายอยู่นี่
เฮ็ดก็เขาเอาบนปลาเลยเนาะ
เห็ดครับ อืมไปหาซะนะ มันจะ มองหาไปนะ
เอฟซี
มันออกมันออกหม้องเก่าบ่จังเนาะ
ว่าเด้อเอา
เอฟซีอัน
เอากลับว่า
ไปเลย
ถ้าจ่อยก็สิว่าแต่เอฟซีบ่จักหมองนะ
<laughs> เอฟ ซี นั่งใกล้ๆกันน่ะวะ
เอฟซีเขามาคอมเมนต์โอ้ยจ่อยก็สัว
เอฟซี ส่วนตัวซะจ่อยได้ว่าเออ
มาพอได้หัวไปนะ
บ่หัวแล้วบ่จักหมองหา บ่เป็นตาหัว
มาไปกันนะ
จักหม้องหาโคกพู้นแหล้วเนาะ
เออ
หวยพู้นแหละ ทางเรา
มาเห็ดพอนะเห็ด
ซอยหมักแตง อันนี้ป้าซะจ่อยเด้อพี่น้อง
จ้อยแตงหวาน <laughs> สบายดีพี่น้อง มาถากินหวาน
ใช่ไหม
น้ำเพื่อนร้านนี่แหละ
<laughs> ร้านเพิ่นมาช่วยหมักแตงให้เนาะ
ลูกมันจะงง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
มาอยู่บ่ชุกมา
อื้อเลยไปทางไหนก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อื้อเลยไปทางไหน <laughs> ก็ติดตามช่องรจนาสาราเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
เดี๋ยวจะร้อยกิโลนะเคน เออ
โอ้ข่อยโพด
เออ
บ่ได้ยินนำแหล้ว